ตั้งเดี๋ยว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 อันนี้กดครับสวัสดีครับเอ่อ กาแฟนะครับ ดำมันเองครับตอนนี้มันมีเออร้านนี้น่ารักครับเนี่ย ตอนนี้กาแฟเป็นคู่แข่งหลาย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 เจ้าในอำเภอโนนสูงตอนนี้วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมก็มีร้านหนึ่งชื่อร้าน เก้าสองเจ็ด space cafe นะครับอยู่ อยู่ตรงท่าน้ำวัดโนนหมันนะครับ ก็ เอ่อสั่งกาแฟดำฝากเขาซื้อมาครับเปิดเนี่ยเรื่องเป็นของเรื่องเนี่ยเป็นกล่องแล้วก็มีน้ำแข็งใส่เดี๋ยวผมจะผมจะโชว์ให้ดูครับ เป็นแพ็กเกจซึ่งเออ นี่ครับ ลองดู เป็นแบบ กันพกเนาะ แล้วก็ ซีลแบบนี้นะแต่มาดูน้ำแข็งครับเนี่ย โอ้ ลงทุน ลงทุนดี <laughs> คือ ทำไงให้ถูกใจลูกค้านะมันก็เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดก็เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งน้ำแข็งหลอดก้อนเล็กเนาะแล้วก็ซีลมานะครับ รีบมาถึงก็ต้องรีบกินครับไม่กินก็ใส่ช่องฟรีซไว้หรือไม่ก็ เอ่อ ถ้าหลายชั่วโมงมันจะละลายอันนี้เพิ่งมาเลยครับ สักยี่สิบนาทีนะ ลองเปิดดู ร้านอะไรนะเมื่อกี้ร้าน เก้าสองเจ็ด space cafe นะครับอยู่ตรงวัดใหม่สุนทรเอ้ยขอโทษวัดโนนหมันที่สระน้ำนะครับ อ่าลองลองส่องข้างล่างเนี่ย นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็พอดีเกินมาหน่อยนึงการละลายเนาะ ก็ จังหวะการคน ก็ เอ่อกาแฟเนี่ยและกาแฟนะครับไปใส่น้ำตาล ในบ้านอิงก็หลายหลายเจ้าครับเช่นอะไรนะ เจ็ดคอป เซปเทมเบอร์ก็มี บีคาเฟ่ก็มี เอ่อกาแฟดำก็ ที่ผ่านไปมาผมก็ซื้อประมาณเนี่ยหลายหลายร้าน ตรง ไอ้สะพานลอย แมงกอ ก็เมซอนมีหลายหลายที่ครับ ครับอันนี้ก็ สวยครับ ครับก็ประมาณนี้ครับดู เขาเรียกอะไรการแพ็กเกจเนาะผลิตภัณฑ์ที่ทำให้คนแบบ อะไรยกไปตรงนี้ได้ง่ายแล้วก็ไปประกอบก็เป็นอะไรถ้ายังไม่กินก็ใส่ช่องฟิตไว้ก่อนจะได้แข็งแล้วก็ประกอบ ก็เป็นแนวคิดที่ดีครับครับอันนี้ก็มานำเสนอสินค้ามาเอง แล้วก็เผื่อใครผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อตัวไปฝากลูกฝากหลานมันง่ายต่อการพกพาครับสวัสดีไม่ตั้งใจครับวันนี้สามเดือนสิงหาคมครับเที่ยงครับที่อำเภอโรงเรียนสูงที่นี่ครับ ซื้อมากินวันนี้เขาขายเล็กน้อยครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ